หลากหลายนะครับกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทย ในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับชาวเลซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่งนั้นทางกระทรวงเองก็ มีนโยบายในการที่จะสืบทอดสร้างสรรค์แล้วก็ฟื้นฟูวิถีชีวิต ฟื้นฟูวัฒนธรรมรวมถึงภูมิปัญญาโดยผ่านทาง ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรรวมไปถึงสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั้ง5จังหวัดในเขต ที่อยู่ฝั่งอันดามันไม่ว่าจะ ทั้งระนองพังงาภูเก็ตกระบี่แล้วก็สตูลอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินการมาตลอด สิ่งหนึ่งนะครับซึ่ง ผมได้ดูจากเอกสารขออนุญาตกราบเรียนว่าได้ดูจากเอกสารแล้วก็ได้มาฟังวิทยากรที่มีประสบการณ์ในเรื่องชาวเลหลายๆท่านเราพบมุมมอง ของปัญหาว่ามันเป็นปัญหา นะเป็นปัญหาไม่ว่าที่ดินทำกินมันว่าเอกสารสิทธิ์อะไรต่างๆแต่ผมมองพอนั่งฟังแล้วผมมองว่าปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นนั้นคือเกิดขึ้นจากความขัดแย้งทางด้านวัฒนธรรม มันเป็นเรื่องการขัดแย้งทางวัฒนธรรมระหว่างวัฒนธรรมที่เป็นดั้งเดิมที่เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมกับวัฒนธรรมใหม่ที่เข้าไป ซึ่งปัจจุบัน เราแก้ปัญหาเนี่ยเราแก้ปัญหาในเชิงกายภาพ อย่างเช่นเราแก้ปัญหาโดยใช้เอกสารสิทธิ์ การใช้โฉนด การใช้ในเรื่องของกายภาพที่เห็นเป็นตัวตนเป็นรูปธรรมการแก้ปัญหาโดยกายภาพเหมือนที่ท่านพลเอกสุรินทร์ได้พูดถึงเราก็ยังเอา รากของปัญหามาวางบนโต๊ะเนี่ย ไม่หมดอีก ทีนี้เรากลับไม่ได้เอาเรื่องมิถีวัฒนธรรมมาแก้ปัญหากันบ้าง ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่า ถ้านายทุนซึ่งเป็นวัฒนธรรมอีกรูปแบบหนึ่ง ที่เข้าไปในเขตอันดามัน วัฒนธรรมของนายทุนนั้นเราสกัดกั้นไม่ได้หรอกครับพี่น้องนะเพราะอันดามันเนี่ยมันเป็นสวรรค์จริงๆ ผมได้มีโอกาสไปต่างประเทศเนี่ย ชาวต่างชาติพอเขาพูดถึงประเทศไทยเขาพูดถึงวัดพระแก้ว แล้วจากนั้นเขาจะพูดถึงภูเก็ตพูดถึงกระบี่พูดถึงพีพี น้อยมากที่เขาจะพูดถึงพัทยาถึงบางแสน หรือน้อยมากที่จะไปพูดถึงการเที่ยวป่าไปตามภูต่างๆส่วนใหญ่เลยจะพูดถึงเรื่องตรงนี้เพราะงั้น วัฒนธรรมแบบกระแสที่เราเรียกว่าทุนนิยมที่เข้ามาเนี่ยมันสกัดกั้นไม่อยู่เพียงแต่ว่า เราทำยังไง ที่จะเอาเรื่องมิติวัฒนธรรมมาพูดกับวัฒนธรรมที่เป็น ทุนนิยมนั้นให้เข้าใจตรงกัน ผมจริงๆแล้วมาเก็บตกเอาเยอะเหมือนกันได้เรียนท่านผอ.สมสุดานะมาเก็บตกของท่านที่เขียนอยู่ตามผนังเนี่ยผมเห็นทางศูนย์มนุษย์ใช้คำคำหนึ่งซึ่งสมัยอยู่กรมศิลปากรเราไม่ได้ใช้เลยคือคำว่า พิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต ซึ่งพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตนั้นนอกเหนือจากในเรื่องการอนุรักษ์ในเรื่องการ สืบทอดวิถีชีวิตภูมิปัญญาและก็วัฒนธรรมพื้นถิ่นแล้วเนี่ย วัฒนธรรมที่มีชีวิตมันสามารถจะไปสนองตอบในเรื่องของความน่าสนใจที่คนที่จะมาท่องเที่ยวเข้ามาได้ ทีนี้ทำอย่างไรล่ะ ให้นายทุน มาคุยให้เขาเข้าใจ ว่า ความเป็นอยู่ของชุมชนก็เสมือนหนึ่งวัฒนธรรมที่มีชีวิตนั้นเนี่ย มันสามารถที่จะสร้าง ให้ธรรมชาติตรงนั้นอ่ะมันมีชีวิตขึ้นมาได้ ธรรมชาติที่เป็นชายหาดสวยๆนั้นอ่ะมันก็สวยงามไปโดยธรรมชาติที่สร้างสรรค์แต่เมื่อมีชุมชนที่มีวัฒนธรรมที่มีชีวิตหรือพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตอยู่ในละแวกนั้นอ่ะมันเป็นการเติมสีสันที่ทำให้ ผู้ที่มาเยี่ยมเยียนนั้นอ่ะมีอะไรที่มากกว่าที่มาดูเม็ดทราย ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมเองต้องเข้าไปมีบทบาทเพิ่มมากขึ้น ในแง่ที่เห็นว่านอกเหนือจากกระทรวงวัฒนธรรมจะต้องไปฟื้นฟู เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้ชาวเลได้เห็นว่า คุณค่าของวัฒนธรรมที่ตัวเองมีอยู่นั้นน่ะอย่าไปท้อถอยอย่าไปให้เห็นว่ามันเป็นวัฒนธรรมด้อย แต่คุณต้องมีความหยิ่งยโสในวัฒนธรรมในวิถีชีวิตของตัวเอง และสิ่งตรงนี้ถ้าเราสามารถสร้างให้ชาวเลได้มีความมั่นใจในวัฒนธรรมของตัวเองที่มีอยู่การปรับเอาวัฒนธรรมจากภายนอกเข้ามาเนี่ยอย่าให้มันเกินดุลนั้นน่ะ สิ่งที่มีอยู่นั้นน่ะ มันสามารถที่จะไปต่อยอดได้ สิ่งที่เป็นวัฒนธรรมตรงนี้มันจึงเป็นเรื่องใหญ่ ที่กระทรวงวัฒนธรรมเองจะต้อง ไปประสานหรือจะไปแก้ปัญหาอย่างไรว่า ให้ธุรกิจท่องเที่ยวกับวิถีชีวิตชาวเลเนี่ยมันอยู่ด้วยกัน เราพูดเหมือนจะง่ายผมเรียนอย่างนี้ นะเราพูดเหมือนจะง่ายว่าทำไมจะอยู่ด้วยกัน ชาวเลได้อย่างมีศักดิ์ศรีธุรกิจอยู่ได้ด้วยการมีกำไร สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่พูดเหมือนจะง่ายว่าทำยังไงอยู่ด้วยกัน นะแต่ว่าในข้อเท็จจริงแล้วมันเป็นเรื่องยากมาก พูดกับนายทุนหรือพูดกับนักธุรกิจพูดกับอีกกลุ่มวัฒนธรรมที่เป็นทุนนิยมหรือบริโภคนิยมที่มองเรื่องของเศรษฐศาสตร์นำหน้ามากกว่าเรื่องของ ความเป็นชุมชนดั้งเดิมแต่คิดว่าถ้าตรงนี้เราพูดกันได้ สามารถทำความเข้าใจได้ปัญหาต่างๆมันคลี่คลายส่วนปัญหาในเรื่องของที่ดินทำกินในเรื่องของกฎหมายอุทยานอะไรต่างๆมันน่าจะ คุยกันถ้าเอาปัญหาแบบที่ท่านพลเอกสุรินทร์ได้พูดถึงเนี่ยได้เพราะฉะนั้นตรงหนึ่งผมอยากกราบเรียน อย่างค่อนข้างรวดเร็วว่าประเด็นปัญหาตัวหนึ่งเนี่ยก็คือการเข้าไปแก้ปัญหาโดยใช้มิติวัฒนธรรม เข้าไปบริหารจัดการดูว่าทำอย่างไร ให้สองวัฒนธรรมนะซึ่งมีความต่างกันผมใช้คำว่าค่อนข้างสุดขั้วนะ ว่าค่อนข้างสุดขั้วระหว่างวัฒนธรรมที่เป็นแบบทุนนิยมเต็มขั้นกับวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมที่ยังมีวิถีชีวิตเนี่ยอยู่อาศัยด้วยกันแล้วเกิดประโยชน์ที่ดี มันจะบรรจบกันได้อย่างไรตรงนี้ก็จะต้องเป็นเรื่องใหญ่เรื่องที่กระทรวงวัฒนธรรมก็น่าจะเข้ามาพูดคุย จะโดยผ่านศูนย์มนุษย์หรือโดยผ่านสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั้ง5จังหวัดก็ตรงนี้ ก็น่าจะได้มีการนำไปสานต่อส่วนภารกิจปกติที่เป็นนโยบายในการฟื้นฟูสืบทอดสร้างสรรค์อันนี้ก็ได้ทำอยู่แล้วรวมทั้งในการทำ เผยแพร่เรื่องของมิติวัฒนธรรมของชาวเลโดยการทำสื่อทำเอกสารทำฐานข้อมูลอะไรก็เป็นงานปกติอยู่แล้วผมว่านโยบายใหม่ภารกิจใหม่ก็น่าจะ ทำยังไงให้มีการลดความขัดแย้งโดยใช้มิติทางวัฒนธรรมระหว่างสองวัฒนธรรมสุดขั้ว อันนี้นะครับก็อาจจะขออนุญาตที่จะเรียนอย่างค่อนข้างรีบเร่งเพราะว่าเกินเวลามามากนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ เรากะว่าจะ ยืดเวลาไปถึงประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ หรือเที่ยง 40 นะคะ ท่านสุดท้ายนะคะ มาจากกระทรวงน้อยกระทรวงในโลกที่มีคำว่าความมั่นคงของมนุษย์นะคะ แล้วในกระทรวงนี้ก็มีสำนักที่มีคำว่าชาติพันธุ์ด้วยนะคะ สำนักกิจการชาติพันธุ์ ซึ่งก็เป็นสำนักที่สนับสนุนงานของชนเผ่าพื้นเมืองนะคะ วันที่ 9 สิงหาของแทบทุกปีนะคะ คุณสมคิดนะคะ ก็จะมาคุยกับเราเรื่องนโยบายชาติพันธุ์ค่ะ
ครับขอบคุณท่านวิทยากรนะครับ กราบเรียนท่านอาจารย์ หลายๆท่านนะครับ แล้วก็ผู้เข้าร่วมเสวนาบนเวทีทั้งหมด ตลอดจน พี่น้อง ชาวเลนะครับ ที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็ มีพี่น้อง พวกเราปกากยออยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ด้วยเหตุ ต้องขออนุญาตอย่างนี้ครับมันเวลามันจำกัดนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า อดเข้ากันสักนิดหนึ่งเผื่อที่จะได้รู้อะไร เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ ลงเรือลำเดียวกันมาหลายปีแล้วนะครับ ผมกับครูแดงทำงานบนดอยมาด้วยกันนะครับ เดินดอยมาตั้งแต่ปี 21 ทำงานชาวเขามา 18 ปีเศษนะครับ เกือบ20 ปี ดังนั้นเนี่ยปัญหารากเหง้าเนี่ยผมจากท่าน พลเอกสุรินทร์พูดก็ดีทางอาจารย์พูดก็ดีนะครับ น้ำตาตกใน ผมเนี่ยถูก หน่วยงานของรัฐหน่วยหนึ่งนะครับ สมัยที่เขาอพยพชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงลงจากการทำถนน นะครับ จากการทำถนน ซึ่งเขาจะเอาถนนเห็นถนน กับป่า แล้วก็อพยพพี่น้องชาวเขาผมลงมา แล้ววันนี้ไม่มีใครพูดถึงพี่น้องชาวเขาของผมเลย ว่าคนที่ลงมาเขาเจออะไร วันนี้ครับการแก้ปัญหาของรัฐเนี่ยมันไม่จบครับ มันจบวันนั้นแต่วันนี้มันวันรุ่งขึ้นมันก็มีปัญหาต่อ อพยพจากจุดหนึ่งมาลงสู่อีกจุดหนึ่ง แล้วพื้นที่ที่อพยพลงมาก็ไม่สามารถที่จะทำมาหากินในวิถีชีวิตเขาได้ เขาก็ไม่อยู่หรอกครับ เขาก็ไปบุกป่าใหม่ นะครับ ไปบุกที่อื่นอีก ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่จบในเชิงระบบนะอาจารย์ แต่ด้วยเหตุครับ ประเทศไทยเรามีกระทรวงเยอะไง นะครับอาจารย์ก็ทราบแล้วก็ครูแดงก็เห็นครูแดงเดินดอยมาด้วยกันเนี่ย เราทำงานในพื้นที่นะครับมันไม่ใช่เรากระทรวงเดียวเบ็ดเสร็จ ปัญหาเนี่ยคือปัญหาของรัฐ แต่วันนี้น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก่อนที่จะไปถึงตรงนี้นะครับผมขออนุญาตเล่าย้อนกลับไปนิดนึงว่าสภาพปัญหามันคืออะไร ผมอยู่ชาวเขามานะครับ ตั้งแต่ปี 21 ซึ่งชาวเขาเนี่ยเรามีมติครม.รองรับ เราทำงานกับพี่น้องชาวเขาซึ่งเมื่อก่อนยังไม่มีสัญชาติไทย ไม่มีถนนขึ้นไปถึงที่เขาไม่มีไฟฟ้าใช้ ทีวีไม่มีนะครับ น้ำก็ใช้น้ำลังลินแล้วก็อยู่มายุคที่2เนี่ยก็ยุคคอมมิวนิสต์มาขับไล่เขา นะครับ พอมายุคที่2เสร็จแล้วก็อพยพโยกย้ายกันพอสมควร ดังนั้นเนี่ยในพี่น้องชาวเขาที่อยู่ตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ย ต้องถือว่าเราเนี่ยเข้าพื้นที่คนแรกคือกรมประชาสงเคราะห์ ในยุคนั้นนะครับวันนั้นน่ะท่าน พลเอกสุรินทร์ครับทหารตำรวจตชด.ยังเข้าไม่ได้ครับ ยังเป็นพื้นที่สีแดง ผมเข้าไปอยู่เนี่ยยังนั่งทานข้าวบนหลังระเบิด นะครับแต่ก็ เขาก็เอาม้าเอาลามารับผมด้วยเหตุเพราะผมมีหน้าที่พัฒนาอย่างเดียวเหมือนกับครูแดงผมไม่มีฝ่าย ผมไม่มีพวกผมไปมีหน้าที่อย่างเดียวคือไปพัฒนาเขา ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นที่มาว่าคนที่มาเติบโตในประเทศไทยในสายการพัฒนามีอยู่พอสมควรด้วยเหตุณวันนั้นเราขออนุมัติกพ.ครับท่านอาจารย์ ปริญญาตรีเดินดอย200หน่วยนะครับป.ตรีเนี่ยของประเทศไทยตั้งแต่ธรรมศาสตร์รุ่นท่านปลัดวัลลภพลอยทับทิมนะครับธรรมศาสตร์09นะครับ เดินดอยมาจนกระทั่งเป็นปลัดกระทรวงเป็นอธิบดีกันซะเยอะเลยเพราะด้วยเหตุว่าเอาปริญญาตรีไปเดินดอยณวันนั้น ทีนี้เนี่ยผลจากการพัฒนาเนี่ยถามว่าล้มลุกคลุกคลานไหมไม่ครับประสบผลสำเร็จ จนกระทั่งมาถึงปี 45เนี่ย ชาวเขาของเราทั้งหมดในประเทศเนี่ยที่เราขอมติครม.เหมือนกับวัฒนธรรมครับ เราขอมติครม.ก็คือขออะไรครับเราขอพื้นที่ วงเขตให้กับพี่น้องชาวเขาอาศัยอยู่ โดยใช้วิถีชีวิตเหมือนกัน และสอง เราอยู่โดยวิถีชีวิตตรงนั้นเนี่ยเราจะพัฒนาให้เป็นนิคมชาวเขา ก็จะออกเอกสารสิทธิ์นะอาจารย์ แต่ด้วยเหตุครับเราขอที่มา2 ล้านกว่าไร่ใน14ศูนย์ชาวเขา20 จังหวัด ถึงราชบุรีเนี่ยนะครับถึงประจวบคีรีขันธ์ซึ่งมีกะเหรี่ยงอยู่ด้วยเนี่ยใน20 จังหวัดเนี่ยเรามีที่ที่ขอตามมติครม.มา แต่ด้วยเหตุครับ เราไม่สามารถออกกฤษฎีกาได้ครับอาจารย์เพราะเหตุว่า ตอนที่เราอยู่เนี่ยในพื้นที่ชาวเขาเนี่ยวันนั้นเนี่ยเขาเลือกที่ได้ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยปลูกข้าวงามดีไอ้พื้นที่เขาตรงนั้นมีหินไม่เอาครับท่าน ปรากฏว่าเราต้องส่งคืนพื้นที่ให้กับป่าไม้ ไปซะเยอะแยะมากมาย ดังนั้นวันนี้ที่เหลืออยู่นะครับจากภัยคอมมิวนิสต์เนี่ย เขาขับไล่เรามาอย่าเข็กน้อยนะฮะทั้งดอยนะครับทับเบิกทั้งดอยนะครับเข็กน้อยทับเบิกรวมไปถึงพิษณุโลกเนี่ยนะครับ เรามีพื้นที่สมัยนั้น 300,000 กว่าไร่นะอาจารย์แต่วันนี้เนี่ยเป็นรีสอร์ทหมดแล้ว เพราะเหตุอะไรครับเพราะเราไม่ได้ออกกฤษฎีกาตั้งนิคมชาวเขา แล้วก็มีเหตุอีกก็คือ ลูกเราผมถือว่าลูกชาวเขาคือลูกผมนะครับ เนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่เขาคือกรมประชาสงเคราะห์เนี่ยเป็นคนทำสัญชาติไทยให้เขาพัฒนาเขาจนกระทั่งมาวันนี้ ชาวเขาไม่ได้เป็นภาระของรัฐ แม้กระทั่งยกตัวอย่างง่ายๆครับชาวมาบลีก็คือตองเหลือง ตองเหลืองมีหมู่บ้านเดียวในประเทศไทยคือที่จังหวัดน่านนะครับวันนี้เขาได้สัญชาติไทยครบแล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะเคลื่อนต่อก็คือตรงซาไกไม่มีเจ้าภาพเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเราถือว่าเราประสบผลสำเร็จ ตอนนั้นที่มันสำเร็จได้ฮะอาจารย์ เพราะว่า กรมประชาสงเคราะห์อยู่กระทรวงมหาดไทยไงครับ มันเป็นกระทรวงเดียวกัน สัญชาติไทยเราเป็นคนทำครับเราทำแล้วก็เสนอเขาการที่ชาวเขาจะออกนอกพื้นที่เนี่ยจะไปต่างพื้นที่เราเป็นคนรับรองอาจารย์ รับรองเจ็บป่วยรับรองเดินข้ามพื้นที่รับรองสัญชาติไทย เป็นกระทรวงเดียวกันนะอาจารย์มันถึงสำเร็จทีนี้ถามว่าแล้วอยู่ๆมันไปไหนล่ะ 45 ครับอาจารย์ รัฐบาลเขาปฏิรูประบบราชการเขาบอกว่า ข้าราชการเยอะเขาไม่ได้บอกว่าไม่มีเงินนะครับเงินมันจะไม่มีจ้าง เขาบอกว่าข้าราชการเยอะ งานซ้ำซ้อนภารกิจซ้ำซ้อน เขายุบคนครับ ยุบข้าราชการลดคนของภาครัฐ 45 เขาก็ยุบรวมกระทรวงยุบรวมกรมนะครับดังนั้น 45 เนี่ยกองสงเคราะห์ชาวเขาของผมหายไปเลยฮะอาจารย์ หายไปเลยฮะในกฎกระทรวงไม่มีปรากฏ พร้อมกับนิคมสร้างตนเองโชคดีว่านิคมสร้างตนเองเนี่ยมีพรบจัดที่ดินเพื่อการครองชีพอยู่ นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จากที่เรามีวิญญาณนักพัฒนาที่เราอยู่กับพี่น้องชาวเขาทั้งประเทศเนี่ยครับจาก 45 รัฐบาลปฏิรูปแล้วเราไม่มีกองสงเคราะห์ชาวเขาแต่เราก็ยังทำอาจารย์ เราก็เจียดจ่ายเงินงบประมาณเนี่ยไปพัฒนาเขาแต่ต้องลดบทบาทลงก็คือว่าเนื่องจากว่าเขาบอกไม่ใช่หน้าที่ คนที่เขาให้ตังเราเขาบอกว่าไม่ใช่หน้าที่วันนี้มีเกษตรตำบลขึ้นไปแล้วเป็นเจ้าของพื้นที่ในเรื่องของเกษตร โรงเรียนมีโรงเรียนหมดแล้วรวมทั้งกศน.ขึ้นถึงพื้นที่หมดแล้วเขาบอกไม่เมื่อก่อนของเราทำ3นะ4หน้าที่ฮะอาจารย์1นักสังคมสงเคราะห์ก็คือหัวหน้าหน่วยปริญญาตรี200คนที่ผมบอก นะครับท่านอาจารย์แดงครูแดงรู้จักดี2เรามีเกษตรฮะอาจารย์เพราะสมัยก่อนเกษตรขึ้นไม่ถึง เราไปพัฒนาอาชีพเขาให้ปลูกพืชตอนหลังในทดแทนฝิ่นกาแฟที่เกิดมาทั้งหมดเนี่ยก็โดยกรมประชาสงเคราะห์ ส่วนที่3เรามีเจ้าหน้าที่อนามัยครับเพราะไม่มีอนามัยอยู่บนนั้นเรามีเจ้าหน้าที่อนามัยที่มาอบรมที่พระบาท แล้วก็ส่งขึ้นดอยในทีมเนี่ยคนที่4คือครูสอนชาวเขาครับ ครูสอนชาวเขาเราเอาใครครับเราก็จ้างชาวเขานั่นแหละส่งมาบวชที่วัดศรีโสดาบวชสามเณรชาวเขาทุกปีที่ท่านเห็นนะครับเราเอามาบวชที่วัดศรีโสดาแล้วก็มาบวชที่วัดเบญแล้วก็ส่งกลับไปเป็นครูนะครับดังนั้นเนี่ยเราอยู่1ทีม4คน20วัน ยกเว้นครูอยู่ประจำเพราะเราใช้คนพื้นที่ซึ่งเป็นครู เราพัฒนามาอย่างไงครับจนกระทั่งประสบผลสำเร็จจนกระทั่งเราได้เงินจากต่างประเทศเป็นองค์กรต่างประเทศที่มาช่วยเราปลูกพืชทดแทนฝิ่นก็มีกาแฟต้นแรกมีอะโวคาโดทุกวันนี้เป็นผลพวงของการพัฒนาทั้งสิ้น นะครับแล้วก็เกิดโครงการหลวงเกิดโรงเรียนตชด.ตามมานะครับจนกระทั่ง 4-5 ปฏิรูปเสร็จไม่มีกองสงเคราะห์ชาวเขาเราก็ต้องหยุดภารกิจแต่ว่าเราก็ยังแอบทำอยู่กับพี่น้องชาวเขาอยู่ส่วนหนึ่งนะครับทีนี้อาจารย์ครับ มันไปไกลปัญหาของประเทศเรา เขาบอกว่าคนในประเทศช่วยไม่ได้แล้วเขาก็ไปหาต่างประเทศแล้ว พี่น้องชาวเขาเราไม่ได้รวมเฉพาะชาวเขา20จังหวัดแล้วครับเขารวมตัวกันใช้คำว่าชาติพันธุ์ รวมตัวกันในเหตุการณ์ที่รัฐทำให้เกิดครับไม่ใช่พี่น้องก็ทำให้เกิดนะท่านพลเอกสุรินทร์ครับ ท่านจำได้ไหมครับ อำเภอแม่อายยกเลิกสัญชาติไทย1,000 กว่าคน ย้อนกลับไปท่านคงจำได้นะครับเกิดช่วงปีหลังปฏิรูประบบราชการแล้วหลัง 45 เขายกเลิกสัญชาติไทยคนไทย1,000 กว่าคน ปรากฏว่า วันนี้เขาพึ่งไทยไม่ได้แล้วครับ พึ่งกรมประชาสงเคราะห์ก็ไม่มีแล้วไปเป็นกระทรวงพม. พึ่งมหาไทยมหาไทยก็บอกว่ามันผิดก็เลยยกเลิกดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยไปพึ่ง ต่างชาติก็คือ UN เขาก็ไปเรียกร้อง UN ว่าในช่วง 48 เนี่ยนะครับมันมีปฏิญญาสากลหรืออนุสัญญาว่าด้วย สิทธิ์ของ UN อยู่ฉบับหนึ่งครับว่าในการไม่เลือกปฏิบัติ เขาก็อ้างตัวนี้มาเขาก็ขับเคี่ยวตั้งแต่ 47 48 49 มาถึง 50 ได้เราได้รัฐธรรมนูญ 50 ไงอาจารย์ รัฐธรรมนูญ 50 ให้สิทธิ์อีกในการไม่เลือกปฏิบัตินะครับในการไม่เลือกปฏิบัติดังนั้นเนี่ย3ตัวเนี่ยมันจึงต้องเกิดสำนักกิจการชาติพันธุ์ขึ้นมา ตามที่วิทยากรได้บอกตะกี้นะครับว่าทำไมมันต้องเกิดทำไมต้องมีไม่มีมาตั้ง10ปีนะครับตั้ง45เป็นต้นมาเนี่ยนะครับมาถึง50เนี่ยพอรัฐธรรมนูญเกิดเราในฐานะที่เป็น หุ้นส่วนกับชาวเขาอยู่เดิม เราก็บอกว่าเอาละในเมื่อพี่น้องเรียกร้อง รัฐบาลไม่มีใครรับผิดชอบไม่บอกว่าไม่มีหน้าที่ใครแต่วันนี้ในบนพื้นที่จริงๆเนี่ย ก็ปัญหาก็ยังเยอะอยู่นะครับบุกล้างถางพงก็ยังมีอยู่ ทีนี้ก็ปรากฏว่า51อะครับเราตั้งสำนักกิจการชาติพันธุ์ขึ้นมาในกระทรวงพม.
แต่ถามว่าตั้งขึ้นมาใช้สตังค์ไหนบริหารครับ ไม่มีสตังค์ กระทรวงพมไม่มีสตังค์51 52 53 3 ปีนะครับเราก็ร่วมกับศูนย์สิรินธร ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยครับขับเคลื่อนจนกระทั่งอาจารย์สุรพงษ์กองจันทึกนำเข้าครม.ปี52ที่ว่านี่แหละของชาวเลกับกะเหรี่ยง ได้มติครม.มาครับแต่ บทของมติครม.ตัวเนี้ยท่านลองไปดูเถอะ มันไม่มีอำนาจบังคับ มติครม.52เนี่ยจากมติครม. 52อย่างที่น้องพูดตะกี้จากลาวัยพูดก่อนมติครม.เกิด53เนี่ย พี่น้องยังมีคดีน้อยวันนี้พอมีมติครม.แล้วมีคดีเพิ่มขึ้นเป็นร้อยอะครับ ถามว่ามติครม.มันช่วยอะไร พี่น้องเรา ก็ยังครับพวกพี่น้องชาวกะเหรี่ยงผมก็ยังโดนอยู่หายไปคนนึงยังหาไม่เจอเลยครับ พวกเราก็รู้อยู่นะครับในกรรมการสิทธิ์ก็เล่นอยู่ ดังนั้นเนี่ยถามว่าเราก็มาถอดบทเรียนในปี53ร่วมกันกับศูนย์สิรินธรกับพี่น้องชาติพันธุ์วันนี้เราไม่ได้ทำแต่ชาวเขาแล้วอาจารย์เราก็จะดูชาติพันธุ์ทั้งประเทศว่า ผมก็โยนเข้าเวทีว่าวันนี้ หน่วยงานที่มาประชุมกับผมทั้งหมดผมก็ย้อนถามมหาดไทยว่าพี่น้องซาไกผมกับชาวเลใครรับผิดชอบ ประเทศไทยเนี่ยใครรับผิดชอบ ไม่มีนะครับมันเป็นจุดจุดจุดหมดครับมันรับผิดชอบเฉพาะหน้าที่ของตัวเองแต่มันไม่ได้รับผิดชอบเป็นระบบเหมือนตอนที่เป็นกองสงเคราะห์ชาวเขา กองสงเคราะห์ชาวเขาผมดูตั้งแต่เด็กเกิดมานะฮะกินยาแล้ว นะครับจนกระทั่งถึงเข้าโรงเรียนได้สัญชาติไทยและประกอบอาชีพ นี่คือระบบการทำงานเชิงระบบเมื่อก่อน แต่วันนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับเนื่องจากว่าเขาแบ่งส่วนให้บริหาร ก็เป็นปัญหาอยู่ พอเราได้ปี53ได้มติครม. 54เราก็ลองถอดบทเรียนดู แล้วปี55เราจัดมหกรรมชาติพันธุ์จำได้ไหมครับที่เมืองทอง เราทดลองจัดมหกรรมชาติพันธุ์ที่เมืองทองดูว่า พี่น้องชาติพันธุ์ทั้งหมดเนี่ย เปิดตัวอยากจะให้เราให้รัฐทำอะไร ก็ปรากฏว่า จาก55เนี่ยครับอาจารย์เราได้ งานมา5มิติที่เราจะต้องทำปี55เราจัดมหกรรมชาติพันธุ์ขึ้นที่เมืองทองเนี่ยเราเสวนากันแล้วเราพูดคุยกับพี่น้องชาติพันธุ์ทั่วประเทศที่มาร่วมกันเกือบหมื่นคนเนี่ยนะครับ ได้งานมา5มิติที่เราจะต้องขับเคลื่อนคือเรื่องที่1นิยามศัพท์คำว่าชาติพันธุ์ทุกคนคือชาติพันธุ์ครับ ทุกคนคือชาติพันธุ์แต่สิ่งที่เราจะทำกับชาติพันธุ์เราไม่ได้ทำกับทุกชาติพันธุ์ เพราะชาติพันธุ์ที่เดือดร้อนที่มีปัญหาต่างหากที่เปิดตัวเข้ามาให้รัฐช่วย เราจะทำนี่คือนิยามศัพท์ ดังนั้นเนี่ยพอเราจะทำเราก็ขาดอะไรครับข้อมูลฮะอาจารย์ ว่าชาติพันธุ์ทั้งหมดเนี่ยข้อมูลล่าสุดเนี่ยเรามีข้อมูลจากมหิดลปี47อันเดียวเลยครับของชาวเขา ดังนั้นเนี่ยข้อมูลดั้งเดิมเนี่ยมันหายหมดเลยมันวันนี้ไม่รู้เลยว่าพี่น้องชาติพันธุ์ทั้งหมดมีกี่คนกี่เหล่ากี่พวกยกเว้นชาวเลชัดเจนนะครับดังนั้นเนี่ย เราก็ได้มิติที่หนึ่งว่าเราจะต้องทำคือเรื่องข้อมูล เรื่องที่2มิติที่2เนี่ยเราที่จะต้องทำก็คือเรื่องสิทธิ์นะอาจารย์ เรื่องสิทธิ์เนี่ยอย่างที่อาจารย์พูดไว้แล้วสิทธิ์ของเราวันนี้ชาติพันธุ์เราเนี่ยสิทธิ์เรามันมีอยู่2สิทธิ์สิทธิ์หนึ่งถ้ายังไม่เป็นคนไทยมันเข้าไม่ถึงสิทธิ์ พอเป็นคนไทยแล้วก็เป็นคนไทยประเภท2อีกครับมันก็ยังไปถึงสิทธิ์ตรงนั้นไม่ได้อีกวันนี้ผมถามว่าชาติพันธุ์ประเทศไทยทั้งหมดเนี่ย เอาแค่ง่ายๆที่กระทรวงพม.รับผิดชอบครับสิทธิ์3สิทธิ์ก็คือเบี้ยยังชีพ เอดส์พิการผู้สูงอายุท่านเข้าถึงกันหมดหรือยังยังครับ ผมไปเป็นพมจ.สตูล1 ปีครับ พระเทพเสด็จผมไปจดน้ำหนีบให้เอง29คนที่หลีเป๊ะ เมื่อก่อนเขาไม่จดกันแล้วครับเขาบอกว่าไม่ป่วยหมอไม่รับรอง ผมไปจดเองครับผมบอกว่าผมเห็นด้วยประจักษ์ผมจดแล้วผมรับผิดชอบ ดังนั้นเนี่ย พอจากตรงนั้นมานะครับเมื่อเราได้มิติถึงมิติที่3มิติที่3ก็คือเรื่องของอัตลักษณ์อาจารย์ มิติที่4คือเรื่องของการพัฒนาแล้วมิติที่5ก็คือเรื่องของ การโกอินเตอร์เพราะเราไปร่วมกับประเทศจีนครับเขาจัดงานอาขาโลก งานชาติพันธุ์มันไม่ใช่อยู่แค่อาเซียนนะอาจารย์เฉพาะอีก้อเผ่าเดียวนะครับอาขาเผ่าเดียวอยู่26ประเทศ26ประเทศนะครับเรามี stakeholder อยู่ที่แคนาดาคือมหาวิทยาลัยเทนฮะเป็นมหาวิทยาลัยที่สอนเรื่องชาติพันธุ์ของโลกนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ไปเยี่ยมทางมหาลัยแล้วก็ได้รับคำแนะนำมาว่าเราเนี่ยเวลาจะกำหนดยุทธศาสตร์อย่าไปกำหนดแค่ อาเซียน เราสมควรจะเป็นอินเตอร์นะครับเนื่องจากว่าชาติพันธุ์นี้อยู่ทั่วโลกนะครับพอรากเหง้าของชาติพันธุ์ในประเทศไทยมาสองสายสายทิเบตกับสายพม่า อย่างนี้เป็นต้นพอสืบจากสายพม่ามาจากไหนมาจากจีนอีกครับมันก็จะโยงกันหมดทีนี้ถามว่า5มิติพอได้แล้วเราจะเคลื่อนอะไร ปัญหาตามมาครับจาก55มาถึงปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ เรายังตั้งงบประมาณไม่ได้ เขาบอกว่า ยังไม่มียุทธศาสตร์ ไม่มียุทธศาสตร์ก็ตั้งงบประมาณไม่ได้อีกทีนี้กรมก็แบกกระทรวงพม.ก็แบกงบประมาณมาตลอดนะครับสุดท้ายเนี่ยผมเป็นคนขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ตั้งแต่ปี55เป็นต้นมาถึงบัดนี้ครับเราได้ยุทธศาสตร์และได้แถมแผนแม่บทด้วยแล้ว วันนี้เนี่ยเสนอปลัดกระทรวงอยู่จะเข้าครม.นะครับเมื่อเข้าครม.เสร็จแล้วเนี่ย stakeholder ทุกกระทรวงทบวงกรมใน5มิติที่ผมบอกไปตั้งงบประมาณได้เลย นะครับอันนี้เราทำเนี่ยเราทำวิพากษ์ที่ม.สุโขทัยเราทำกับ สารพัดหน่วยงานครบหมดแล้วองค์ประกอบครบหมดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเข้าครม.ได้ทุกหน่วยงานก็สามารถตั้งงบประมาณได้งานชาติพันธุ์มันก็จะไปสู่อินเตอร์ได้มันก็จะก้าวได้ครับ แต่ถามว่าวันนี้ปัญหาชาติพันธุ์อย่างที่ผมบอกก็คือว่า เราไม่มีงบประมาณเราทำอะไรได้บ้างเราก็วันนี้เนี่ย เราปรับโครงสร้างภายในครับอาจารย์ โครงสร้างภายในเนี่ยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเนี่ยภายใต้กระทรวงพม.เนี่ยมีพมจ.อยู่ที่จังหวัด นะครับทุกจังหวัด แต่ในส่วนของหน่วยงานของกรมเนี่ยมีศูนย์พัฒนาสังคมอยู่ทุกจังหวัด เราก็แบ่งโครงสร้างภายในกรมเนี่ยให้ศูนย์พัฒนาสังคมเนี่ยช่วยมาแตะๆหน่อยเงินยังไม่มีก็จริงแต่คุณรับผิดชอบแตะๆไปก่อนว่าวันนี้คุณรับผิดชอบภารกิจชาติพันธุ์ในจังหวัดด้วย นะครับ ส่วนที่สองครับ ในโครงสร้างตัวนี้เนี่ยงบประมาณที่ท่านทิบดีพอจะเหลือจ่ายปลายปีทุกปีเนี่ยก็ได้มาเจียดจ่ายจัดงานวันชาติพันธุ์ประเทศไทยวันที่ 90 สิงหาของทุกปีนี่แหละอาจารย์ เราก็ให้พี่น้องชาติพันธุ์ทั่วประเทศได้มาเจอกันนะครับแล้วก็ได้มาขับเคลื่อนงานกัน ทีนี้ปัญหาของพี่น้องชาวเลก็ได้มาพบท่านปลัดกระทรวงที่กระทรวง ครั้งหนึ่งนะครับแล้วผมก็ไปออกไทย PBS กับพวกเรา แล้วผมก็พูดในเชิงนโยบายชัดเจนว่า วันนี้ ประเทศไทยเรา ใครปฏิเสธไม่ได้แล้วเพราะว่าทางวิทยากรก็บอกแล้วมันมีกระทรวงเดียวนี่แหละครับที่มันเป็นอินเตอร์เพราะว่าความมั่นคงของมนุษย์ ดังนั้นปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยจะปฏิเสธงานภารกิจของชาติพันธุ์ไม่ได้แน่นอน ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมขับเคลื่อนมาวันนี้จนกระทั่งได้ยุทธศาสตร์จะเข้าครม.เนี่ยผมก็อยากจะฝากพี่น้องอย่างนี้ครับว่า วันนี้ลงไปดูแล้วจากพี่น้องที่มาพบผมแล้วผมออกไทย PBS แล้วผมพาท่านปลัดกระทรวงลงไปในลาวัยแล้ว นะครับซึ่งไปเห็นสภาพอะไรหมดแล้วแล้วเรารับลูกนโยบายมาแล้วท่านปลัดวิเชียรให้แนวทางชัดเจนว่าอันนี้มันเป็นภารกิจที่จะต้องทำไม่ใช่ภารกิจที่อยากทำ ดังนั้นวันนี้เนี่ยผมไปชี้แจงงบประมาณปีที่ผ่านมาทั้ง3วาระเนี่ยผมเป็นคนชี้แจงให้กรมพัฒนาสังคมทั้ง3วาระว่า กรรมาธิการเขา บอกว่า ให้ไปเลิกภารกิจที่อยากทำซะ ให้กลับมาทำภารกิจที่ต้องทำ ดังนั้นเนี่ยผมกับท่านปลัดกระทรวงก็ตรงกันทันทีว่าดังนั้นเนี่ยภารกิจวันนี้นะครับก็จะกลับมาขับเคลื่อนงานชาติพันธุ์เต็มตัวนะครับและวันนี้เนี่ยโครงสร้างกระทรวงก็ถึงเวลาแล้วอาจารย์ มันผิดฝาผิดตัวมาตั้งแต่ 45 เราเสนอตั้งแต่สมัยรัฐบาลก่อนที่ถูกยุบไปรัฐบาลหนึ่งครับ ทำเสร็จหมดแล้วฮะ กรรมาธิการดูหมดแล้วดูทั้งหมดเรียบร้อยหมดแล้ว กฤษฎีกาก็ดูให้แล้วรอไปแค่เข้าครม.แล้วก็ประกาศแบ่งกรมซึ่งวันนั้นเนี่ยเราเสนอกรมผู้สูงอายุเพิ่มอีกหนึ่งกรมไงอาจารย์ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดกรมผู้สูงอายุเพิ่มแล้วมันก็จะมีกรมที่รับผิดชอบโดยตรงครับมันก็จะประกอบด้วย ไอ้กรมสธเด็กผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุคนพิการเนี่ยมันก็จะรับผิดชอบแค่กรมเด็ก นะครับเป็น target ไปเลยมันก็จะชัดขึ้นกรมที่2ก็คือจากเด็กแล้วมาใครครับมาสตรีกรมสตรีมีแล้วกรมที่3กรมใครครับกรมสตรีเสร็จแล้วก็ไปขี่รถเครื่อง สงกรานต์กับปีใหม่นะครับล้มพิการ ก็เป็นกรมพิการไปแล้วนะครับมีกองทุนวันนี้ 6,000 กว่าล้านแล้วขับเคลื่อนเองกรมที่4ก็กรมพัฒนาสังคมนี่แหละครับวันนี้จากกรมพัฒนาสังคมเนี่ยจะแยกเป็นกรมผู้สูงอายุอีกหนึ่งกรม นะครับเพราะกรมนี้เนี่ยงบประมาณ 60% อยู่ที่กรมผมเนี่ยครับก็จะแยกเป็นกรมผู้สูงอายุอีกหนึ่งกรมดังนั้นเนี่ยวันนี้อยู่ในสนช.และอาทิตย์หน้าคิดว่าจะจบ ดังนั้นเนี่ยเมื่อได้กรมมาแล้วเนี่ย กรมพัฒนาสังคมจะกลับมาเป็นกรมประชาสงเคราะห์ครับ เราขอใช้ชื่อเดิมเถอะเพราะจอมพลป.พิบูลสงครามท่านเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านตั้งกรมนี้ขึ้นมากับมือเพื่อพัฒนาพวกเรานี่แหละ ดังนั้นเนี่ยเราก็สืบสานเจตนารมณ์ของจอมพลป.ขอกลับไปใช้ชื่อเดิมเพื่ออะไรครับเพื่อจะมีภารกิจมาดูพี่น้องชาติพันธุ์เต็มๆนะครับเราจะดูเรื่องของนิคมชาวเขาชาติพันธุ์เต็มๆนะครับดังนั้นเนี่ย กรณีของ ตัวอย่างของชาวเลผมจะฝากพี่น้องให้ใจเย็นไว้นิดนึงเนื่องจากว่ายุทธศาสตร์กำลังจะเข้าครม.นะครับแต่ส่วนนี้เนี่ยผมจะขอแนะนำจากประสบการณ์เองนะครับว่า ผมอยู่นิคมมาครับอาจารย์ผมเพิกถอนโฉนดมา2ที่ ผมไม่ได้เพิกเองนะครับผมยุให้เขาฟ้องผม ผมเป็นผู้ปกครองนิคม แล้วก็ชาวบ้านยากจนเอาที่ไปจำนำกับคนรวยฮะท่านพลเอกสุรินทร์ครับ คนรวยมันก็บังคับเซ็นชื่อครับบังคับเซ็นชื่อเสร็จแล้วก็ไปออกโฉนดครับออกนครแล้วไปออกโฉนด ผมก็บอกว่าถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ให้ไปฟ้องศาลปกครองแล้วก็ให้อ้างพยานบุคคลอ้างผมนี่ในฐานะผมเป็นคนออกเอกสารสิทธิ์นค3ไป ผมไปชี้แจงต่อศาลครับ ที่ดินของนิคมมันซื้อขายกันไม่ได้ประเด็นที่1ศาลปกครองสืบพยานผมขอให้ศาลปกครองสืบ2อย่าง1พยานแวดล้อมกับพยานบุคคลที่สืบได้ ดังนั้นเนี่ย ลูกหลานคนที่เขาฟ้องเนี่ยครับ เขานำศาลไปดูพยานบุคคลในพื้นที่ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อายุ80กว่าปี ยืนยันว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของคนนี้จริง ไม่ใช่เป็นของคนที่ถือโฉนด อันนี้พยานบุคคล พยานแวดล้อมบอกว่ามะม่วงต้นนี้ที่ปลูกไว้เนี่ยอายุเนี่ยวัดดูแล้วเนี่ยประมาณ60กว่าปี ดังนั้นเนี่ยโฉนดเกิดมาหลัง60ปีเกิดมาไม่ถึง10ปีพยานแวดล้อมกับพยานบุคคลเชื่อถือได้ครับ ศาลปกครองสั่งให้เพิกถอนโฉนด แล้วกรม